แกะเร็วๆแกะเร็วๆแกะเร็วๆรีบแกะเร็วๆ
หน้าอันนั้นอยู่บ่น่ะ
ฮะ
ไปซื้อตำบักหุ่งมากินเล่นนะปัง
เดี๋ยวจะไปซื้ออยู่ให้ข่อยเปลี่ยนผ้าก่อน
เจ้าอึดอัดติ
ได้ตัวใดตัวใดก่อนนะ
เขาได้แปดร้อยอยู่หรอตัวท่านได้ไปกดเอาติ
บัว
เขาได้แปดร้อย
บัวเขาได้ตัวใด
ไปซื้อล็อกโถจากเขาใช่ไหม
นี่เด้ไม่สิไปอยู่ไปน้ำเขาบ่
บัว
เป็นยัง
ไปดอกไปสิไปซื้อรองเท้าติ ไปกดให้แน่นได้จักบาทได้น้ำมูบ่
ได้อยู่แล้ว
ได้พ่อ นั่นบ่ ได้พ่อมูบ่ มันสิเป็นตามมันนั่นเด้วะ
ก็พอได้ได้ดัว
มันสิเป็นตามมันนั่นเด้ตามมันนั่นลงมา
ตามหยัง
ตามปีตามเดือนอายุเกินหกสิบปีเต็มจะได้ลด
เนี่ยมันก็หยุดแต่เด้มันเล่นแล้วเนี่ย
เอาไหม อันนี้มันกินสดได้ไหมเนี่ย
นี่เหรอ
ขอโทษอ่ะ
ไปกินสดได้หรอเป็นหยัง
หวาน
เปิดแตะงูจงอางห้องแต่ได้
งูจงอางห้องสิ
อืม
งูจงอางเสีย
นั่นเด้
เนี่ยมันห้องแบบ
เสียงงูจงอางห้อง
โอ้นี่เดี๋ยวมันเห็ด
นี่แหละงูจงอางเขารู้ยินเสียงนี่
ป๊อป เนี่ยทำไมมันก็หยุดหยุดหยุดมันมาตอนอะไรอย่างนะ
เขาให้ ถอยหนีเสียงงูจงอางเขาไปให้เห็นเขา
นี่
อัดตาเสียงให้ฟัง
เออ
ให้เสียงนี่เหรอให้ถอยหนี
อืมนี่เดี๋ยว
เสียงงูจงอาง
มัน
งู
ห้อง
ห้องคือจังนกเนาะ
เมีย
อืมล่ะ
นี่เดี๋ยวงูคนหลงกงเยอะเนี่ย
งูจงอาง
เดี๋ยวตอนมันจะไปหับเอาลูกเลย
เนี่ยเลย
อ่ะรีบทำจ้ารีบทำ
เนี่ย นกของสุกร
บันได้เงินน้ำเขาเอาหลดหมอลำ
ไปเบิ้
สะ
ก็ได้
ง
ออนหลายเนี่ย
เขาก็
ตอนมันจะไปหับเอาเยียอายเนี่ย
โอ้ไปเฝ้าสวนมันให้เขากับงาน
นี่น่ะเอ้ย
นี่มันซื้อได้ซื้อที่ซื้อบ้านแล้ว งานอยู่แล้ว มันจะลอยร้องเพลงอันของพระเทพอยู่หนาพระพักเพิ่นวันที่เท่าใดนะ
เออเขาบอกว่าอยู่เนี่ยค่ะติดตามอยู่เนี่ย
ของพระเทพ วันที่วันที่ยี่สิบยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดวันอืม
มันสิถ่ายทอดสดให้เฮาเบิ่งอยู่ดอกเนาะ บัดนี้เขากำลังฝึกอยู่เลยเนี่ยยาย เพราะว่าหยังเขาสิเปิดวงแล้วเด้
เขาต้องไหว้ครูก่อนเขาไปเปิดวง
ฮะ
เขาไหว้ครูก่อนเขาไปเปิดวง
กันนั่นล่ะออกพรรษาแล้วน่ะ
ยังเน็ตก็สายแฮงเถอะ
โอ้ย อยู่รออยู่ไม่รอ
เป็นหยังอ่ะ
Follow
หอยไว้ มันมาก็ใส่สีที่
following following
พอท้องแล้วเบิ่งเข้าใจว่าแต่เขาม้วยนี่บ่เข้าใจ
เบิ่งหยัง
ซะฟ้าซะหมอกเบิ่งอีหยังก็ได้แล้วหลงลืมลืม
เบิ่งหยัง
โอ้มันสิได้ร้องอยู่เห็นบ่มันว่าอหยังน่ะยามมื้อคืนก็หลับ
ต่อหน้าพระพักตร์ของพระเทพ
ดีดีดียายเฮาน่ะ
เพลงต่อหน้าพระพักตร์ของพระเทพ
อืม ในกรุงเทพสิเฮ็ดอยู่ไส
แต่ว่าไม่รู้
อยู่ในสุนั่นในกรุงเทพพุ่นน่ะเนาะ
ทางหมอลำเขาเจ้าเว้ากันโลดเขาเจ้าเลี้ยง
<laughs>
เอาเบิ่งหมอลำกับมวนได้ล่ะ
ก็ต้องถามกับคล้องกันยังว่า ม่วนหลัว
บักเชฟ
เพิ่นน้ำเขา
เปิดกองอันเด็กน้อยตีกองสุดแหม่เชฟอันนี้ก็ซื้อคือบักเชฟอันนั้นบัดนี้บักเบิ่งแม่ซื้อกองมาให้แน่พะนะ
ซื้อเปียง
ซื้อแม่นว่ากอง
ซื้อหยังมากับพาคนสูงว่าเนี่ย
ว่าอันเท่าใดบ่แม่นอันละอัน นั่นเด้หั่นน่ะ กองสุดมันว่าอันเท่าใดเหลือลอตเตอรี่อยากได้นั่นนี่
เฮ็ดหน่อไม้อันนี้เคียน เราก็ไปเก็บไผเก็บมันเลย มันเรามีตู้เก็บให้ละ ตู้เต็มหมดแล้ว เห็นบักทหารมันปั่นมันเฮ็ดแหมมันเฮ็ดจังไรเนี่ยต้มจืดอ่ะ
ไม่ตัดสิ
มันยังไม่ตำพุ่งใส่
บ้านไหนก็ได้เอาออกเลย
เอาตำยังตำธรรมดาติ
เอาสดๆนะ
ตำธรรมดาคนสิไปบอกหอย มีก็ไม่ได้ขาดดอกอารมณ์บ่ได้นั่น
หอยจะมือคุณไหม
เดี๋ยวบอกมาเกตตำไปให้
เก๋อยู่อยู่ติ
โอ้เราไปขายของเนาะยามค่ะ
โอ้ยข่อยก็ซื้อกับขาวน้ำร้านนั่นล่ะไปให้แม่ใหญ่นั่นน่ะ
มึงซื้อแต่หึง
กับพ่อกันอยู่น่ะร้านนี้
อันนั้นท่านได้ออกบ่
เราขายเบิดแล้ว
มื้อนี้วันเสาร์
ลูกสาวซื้อว่าซื้อหยังมาให้กินเด้
อย่า
บ่มีดอกเราบอกเบิดแล้วตะกี้เราบอกฟังเลยมี
เย้
เดี๋ยวอยู่นี่เลยล่ะ
เย้
อันอัน เอาโทรเบิ่งแน่เก๋อยู่บ่
คุณนายอยู่ไหนคะ ตำบักหุงให้ข่อยแน่ จะครกหนึ่งเอาเผ็ดเผ็ด เผ็ดพอดีนะไม่ต้องเอาเผ็ดแรง
อย่าตายไม่เอาเรื่อง
เอาอันนั้นนะน้ำขนมเส้นนี้บ่
จ้าจ้า
พญบู
ขนมเส้นคือบ่เอามาฉันนะว่าหั่นน่ะ
เอายาอะไร
พญบูเราออกโรงพยาบาล
แล้วก็ถามอยู่เด้ล่ะ
โอ้ยก็ให้เที่ยวมากินเนาะมันยังไม่ไปตลาดตะลี
พญบูเราลมอยู่ห้องน้ำได้สามเข็ม โอเค ลืมข้าวขอโทษเขา